วิธีเพิ่มสินค้าใน TikTok Shop นะคะ เข้าไปใน TikTok ของเรานะคะอ่าพอเราเข้ามาใน TikTok ของเราแล้วนะคะ ก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาสู่รูปแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แล้วเข้ามาที่ TikTok Shop นะคะ ทีนี้คุยอยากได้สินค้าใหม่ๆนะคะ ที่คนยอดนิยมใช้กันนะคะ ผู้หญิงสายออนไลน์สายโค้ชครูนะคะ เขาก็จะชอบม้วนผมกันใช่ไหมคะ เพิ่มสินค้านะคะ คุยก็จะมาค้นหานะคะที่ม้วนผมนะคะ ม้วนผม มันมีแบรนด์วีวีนะคะ ที่คนยอดนิยมใช้กันเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าร้านคนไหนมีสินค้าตอบโจทย์ให้กับเรานะคะ วิธีหารายได้นะคะของใน TikTok Shop นะคะ เราก็มาเลื่อนเลยนะคะ ว่าอันนี้เอ๊ะนะคะ อันนี้นะคะที่เขาใช้กันเยอะมากเลยนะคะอ่านะคะ ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท ถ้าเราขายได้นะคะ ก็อยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ด บาทนะคะ ดูซิขอดูก่อนนะคะ เพราะว่าคุยไปเห็นมาเขาใช้มวลเอ่อแกนอยู่ประมาณเบอร์ ยี่สิบแปด นะคะ แบรนด์ของอะไรเอ่ยนะคะ เราขอเช็คก่อนนะคะ แล้วก็วิธีการเช็คสินค้าร้านค้านะคะ มาดูว่ามียอดวิวไหมนะคะ มียอดรีวิวจากลูกค้าไหมนะคะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเอามาขึ้นสินค้าของเรา แล้วมีคนสนใจนะคะ เขาก็จะได้มาดูว่าร้านค้าอันนี้มีจริงนะคะ มีคนรีวิวเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณยุ้ยอยากได้ร้านนี้นะคะ แกน ยี่สิบแปด นะคะ ใช้จริงนะคะอ่าคุณยุ้ยเพิ่มเข้าไปเลยนะคะอ่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว มาดูซิ มาดูซินะคะ มาดูหน้าของสินค้าเรานะคะอ่าออกมาใหม่นะคะ เห็นไหมคะ คุณยุ้ยมีที่ม้วนผมนะคะ สินค้านำจู สินค้าของกระแตนะคะ แล้วก็มีชุดเดทนะคะ ถ้าใครไลฟ์สดหรือเวลาใครที่ทำคลิปนะคะ ตัวนี้เป็นยอดนิยมมากๆนะคะ พอเวลาถ้าคุณยุ้ยออกมาแต่งหน้าหรือออกมาไลฟ์สดนะคะ คนถามว่าเราใช้ยี่ห้ออันไหนนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเราขายได้เราก็จะได้ เจ็ด บาทนั่นเองนะคะ ต่อ ต่อชิ้นนะคะ นี่คือวิธีหารายได้จาก TikTok นะคะ แล้วก็มาเพิ่มสินค้านะคะ จบครบในคลิปเดียวนะคะ ขอฝากนะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ให้กับทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ